สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ แปลงนี้ทำเลดีใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกเข้ามาจากถนนใหญ่ไม่ไกลครับ ตรงนี้เป็นบริเวณปากทางเข้านะครับ ตัวที่ดินเปล่าเป็นโฉนดครับนสสี่จครุฑแดง ขนาดเนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวา กรมที่ดินประเมินให้ตารางวาละ ห้าพัน บาทนะครับ มูลค่าประเมินของกรมที่ดินก็ สองแสนห้าหมื่น บาทครับ ขายเท่าราคาประเมินเลย สองแสนห้าหมื่น บาท ไม่มีบวกค่าราคาตลาดครับ ขายเท่าราคาประเมินเลย ค่าใช้จ่ายการโอนผู้ขายออกให้ทั้งหมดด้วยนะครับ รูปแปลงสวยๆ ทางเข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวาที่ซอยนี้นะครับ หมู่บ้านชาวฟ้าซอยสิบครับ เลี้ยวขวาเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปเจ้าของถ่ายนำทางครับ พอเลี้ยวขวามาแล้วก็ขับตรงอย่างเดียวตามในคลิปนี้เลย ทางเข้าถึงที่ดินเลยนะครับ รูปแปลงก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงาม ขนาดหน้ากว้าง สิบหก เมตร ยาว สิบสองจุดห้า เมตรครับ ห่างน้ำไฟแค่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเท่านั้นเอง สามารถต่อขยายได้ครับ ไม่ไกล หรือจะซื้อเก็บเก็งกำไรก็เหมาะ มีเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ในซอยครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ ห่างไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเท่านั้นเอง ที่ดินอยู่ท้ายหมู่บ้านชาวฟ้าหมู่สองครับ ตำบลบึงพระ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก หมู่บ้านเงียบสงบนะครับ ร่มรื่น ต้นไม้เยอะ ใกล้ชิดธรรมชาติ เหมาะกับการปลูกบ้านพัก อยู่อาศัย ซื้อเก็บเก็งกำไรก็เหมาะครับ ทำเลดีอนาคตไกลนะครับ เข้ามาจากถนนหลักนิดเดียวเอง การเดินทางก็สะดวกสบาย ท่านใดสนใจสามารถติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะครับ จะนัดดูที่หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อโดยตรงได้เลย แปลงนี้ทำเลดีนะครับ ห่างแหล่งความเจริญไม่ไกลครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยว ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกหลายอย่าง อย่างเช่น ตลาดบึงพระแค่ สองจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างวิทยาลัยบึงพระ สามจุดห้า กิโล ห่างสถานีรถไฟบึงพระ หนึ่งจุดห้า กิโล ห่างปั๊มน้ำมันปตท ห้า กิโลครับ ห่างโรงพยาบาลพระพุทธชินราช แปดจุดสาม กิโล ห่างสนามบินแค่ เจ็ดจุดแปด กิโลเมตร ห่างกองบิน สี่สิบหก แปดจุดสอง กิโล ห่างวัดใหญ่ วัดพระพุทธชินราช สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างพระราชวังจันทร์แค่ สิบเอ็ดจุดสาม กิโลนะครับ ห่างวัดจันทร์ เก้าจุดเจ็ด กิโล ห่างวัดจุฬามณี เก้าจุดห้า กิโล ห่างสนามกีฬากลาง สิบสอง กิโล จากเซ็นทรัล สิบห้า กิโล บิ๊กซี สิบเอ็ด กิโล โลตัส สิบสาม กิโลครับ ใกล้กับเทศบาลนครพิษณุโลกแค่ สิบ กิโลนะครับ ใกล้มหาลัยนเรศวร สิบเอ็ด กิโล ห่างสถานีตำรวจ เก้าจุดสอง กิโล ห่างจากสำนักงานขนส่งแห่งที่หนึ่ง สิบสองจุดห้า กิโล สำนักงานขนส่งแห่งที่สอง แค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเอง สวยๆครับแปลงนี้ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ สวยครบคุ้ม ทำเลดี อนาคตไกลแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ คุ้มๆครับ สวัสดีครับ